แล้วอาร์ตี้อยากจะเจอกล่องปริศนาหรือยังคะ
อยากเจอแล้วครับ
ปลาหวานน้ำปลาหวานหนูไม่อยากได้เลย
มาขามมาขามมาขามไม่นะไม่นะไม่นะ
เลข7ใช่ไหม
น้ำปลาเนี่ยมึงก็จะร้องไห้
น้ำปลาหวานอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเตอร์พาตี
เตอร์พาร์ ตี้
้ เดี๋ยวก่อนนะคะป้าตี้ วันนี้เนี่ยเราจะเรียกรายการเตอร์พาตี้ธรรมดาไม่ได้นะ
ทำไมล่ะครับพี่อินเตอร์
เพราะว่า EP นี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ใหม่นั่นก็คือเตอร์พาตี้กล่องนี้มีอะไร เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็อยู่บ้านกันใช่ไหมคะป้าตี้ พี่ทีมงานเนี่ยก็เลยส่งกล่องปริศนามาให้
โอ้ น่าตื่นเต้นจังเลยครับ
แล้วอาร์ตี้อยากจะเจอกล่องปริศนาหรือยังคะ
อยากเจอแล้วครับ
งั้นมาม่าเอากล่องปริศนามาให้หน่อยค่ะ
อยาก
มาแล้วกล่องปริศนากล่องแรกของเรา
ว้าว
เดี๋ยวให้เด็กๆเปิดกล่องดูนะ แล้วก็ดูว่าพี่เขาส่งอะไรมาให้ตื่นเต้นไหม
อุ้ย ตื่นเต้นอยากเปิดแล้วครับป้า
โอ้ยงั้นไป
งั้นเปิดเลยนะ
เลย
1 2
ว้าวว้าว
โจทย์ก็คือให้เราสองคนเนี่ยช่วยกันทำบิงซูตามวิธีต่อไปนี้
โอ้ ทำบิงซูใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราช่วยกันเอาของออกมาก่อน
ใช่ค่ะ
มาหยิบนมจืด
เนาะ มาอันนี้อะไร
นมข้นหวานค่ะ
นมจืดสอง
นมจืดค่ะ มา แล้วก็ถุงซิปล็อกนะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้มะเขือ
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
เทศ มะเขือเทศ สีแดงๆเหมือนกันนะคะทุกคนแต่รสชาติ
อุ้ยน่ากินมีแต่ของโปรดเด็กๆ
อุ้ยโอริโอ
อุ้ยโอ้ คิดแคท
คิดแคทค่ะ
ขอครั้งนี้ให้ได้โอริโอเถอะ อุ้ยอี
เดี๋ยว
อันนี้
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรอ่ะ
มันคือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ
นี่ของโปรดที่อยู่นี่
เอ้ย
อะไรรู้จักปะเนี่ย
มาครับ
ถูกต้องนะคะ มีน้ำปลาหวานด้วยอ่ะ ค่ะซอสมะเขือเทศแล้ว
ซอสมะเขือเท ศ
เอ้ของยิบอีโยมา
ก็เป็นผงโอวัลติน
อันนี้ก็คือได้กินด้วยกันใช่ไหมมีหลายซอง
ใช่ ไหนลองดูซิขั้นตอนมันเป็นยังไงคะ
อ่ะ ไหนคะ
นำนมข้นหวานมาผสมใส่นมจืดเล็กน้อยให้ แล้วเขย่าให้เข้ากัน
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นพี่ตี้
มาช่วยกับเทลงไปเลยแล้วก็เราจะได้เขย่า
ว้า ย
เท
ง่าย
อุ้ยอยากเห็นแล้วอยากกินนมเลยครับ
เลย
ผมขอดมกลิ่นก่อนก็ได้ปะ
มีท็อปปิ้ง ไม่มีกลิ่นนม
หอมหอมเลยค่ะเขย่าเขย่าเขย่า
ขยับขยับขยับ
เขย่าให้นมข้นกับนมจืดมัน
นี่ม้ามัน
ผสมกัน
นมเขย่าร่วมสาบานเลยนะครับ อันนี้เป็นบิงซูร่วมสาบาน
ห้ามบีบนะห้ามบีบ ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไร
อุ้ย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องเอาไปนำเข้าฟรีซนะคะ 2-3 ชั่วโมงมา
เอาเข้าฟรีซแต่ว่าก่อนเราไปเข้าฟรีซเราต้องไล่อากาศก่อน
เราต้องไล่อากาศออกไปทางรูเล็กๆนี้เหรอคะมะ
ใช่ เราต้องไล่อากาศออกให้หมดเพื่อที่ว่าเวลาเราจะไปวางถุงในช่องฟรีซอะมันจะต้องเป็นแบนๆไงเพื่อให้นมเราบางที่สุดเราจะได้เอามาทุบแล้วเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้
ยมันเกล็ดน้ำแข็ง
ชอบกินบิงซูไหมเด็ก
ว้า ชอบมากค่ะ
ชอบ
ๆนี่
อุ้ยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอมา
แต่ระวัง
Amazing
So beautiful. โอ้
เดี๋ยวมาจะเอาไปใส่ตู้เย็นให้นะคะเวลาใส่ตู้เย็นต้องวางนอนๆแบบนี้นะเด็ก
ย
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่ตู้เย็นกันเลยนะคะ
ๆไป
ไปกันเลย
เรามาเลือกท็อปปิ้งกันก่อนเลยแต่ว่าไม่ใช่เลือกตรงนี้ ให้เลือกจากเลข
โอ้ยอะไรเนี่ยเรายังไม่รู้เลย
ในทั้งหมดนี้มันมีอยู่ทั้งหมด9อย่างเลข1ถึงเลข9
อุ้ยแอบดู
ไม่มีมีทั้งหมด9อย่างแต่ให้เลือกแค่คนละ4ตัวเลขเท่านั้น
เฮ้ยนี่มัน1 1 1 1
1 ถึง 9เลือกมาอ่ะใครจะเลือกก่อน
อาร์ตี้เลือกก่อนเลย
เฮ้ย น้องมันสอง 3 1 1 2
ตาสิ
โอ้ยตีเย็น6
9
8ค่ะ7 4
เดี๋ยวพอบิงซูมัน
ขอให้ไม่มีเราขำ
เซ็ตตัวปุ๊บเราจะมาวางปุ๊บแล้วเด็กๆก็จะโดนเฉลย
อุ้ยเฉลยพร้อมบิงซูมาเลยเหรอ
อยากรู้แล้วเหรอ
อยากดูแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอก
ว้ายอยากดูแล้วตื่นเต้นใจจะขาดแล้วเนี่ย
อย่างเดียวที่แบบไม่อยากได้มากที่สุดไม่อยากได้มากที่
มะเขือ เอ้ยน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานหนูไม่อยากได้เลย
มะขามมะขามมะขาม
รู้จักไหมเนี่ยอะไร
นะคะ
ไม่ใช่
อยากให้เสร็จแล้วบิงซูออกมาเลยได้ไหมอ่ะ
บอกเลยไหม บอกเลยไหม บอกเลยบอกเลย
เดี๋ยว
ที่สำคัญก็คือจะต้องยอมรับในชะตากรรมของตัวเองด้วยนะคะ
มาดูเร็ว
ผมขอร้องตัดสินอาทิตย์หน้าได้ไหม
ความเลขหนึ่งก็คือสตรอเบอรี่ เลขสองอ่ะเลขสองเป็นอะไรดีตี้เร็ว
มะขามไหม
โอวัลติน
โอวัลตินเหรองั้นเราก็หยิบผงโอวัลตินให้น้องตินเลยค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
มะขามหวานเบอร์สอง
น้ำปลาหวาน
เฮ้ยไม่ใช่น้ำปลาหวานเบอร์สอง ได้น้ำปลาหวานแล้วเราก็ต้องเอามะขามไปด้วยเนาะ
เราไปจิ้มด้วยกันเนาะน่าจะอร่อย
เลขสามเป็นอะไรตี้ว่า
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ซอสมะเขือเทศ
ก็ยัง
เลขสี่นั่นก็คือ ที่หลังไหว้พระก่อนนะจะมาเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย
ผมว่าบ้านลูกอื่นมันไม่ดีเลยอ่ะ
เลขห้าก็คือ
ผมไม่อยากฟัง
ผงโอวัลตินเลขหกก็คือคิดแคทโอ้โห
มีแต่ของดีๆค่ะ
ให้ดมให้ดม
ให้ดมนะคะแต่ไม่ให้กินนะคะโอเคนะคะ
โอ้โหดูของอินเตอร์ดิมันช่างแตกต่าง เลขเจ็ดใช่ไหม
น้ำปลาเนี่ยมึงก็จะร้องไห้
งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองให้มันจบไปเลยว่าค่ะ มะขาม
เลข7นี่พี่เริ่มมาชอบสตรอเบอรี่แล้วมัน
อ่ะขอเลข 8เลข 8หรือเลข9
8
แล้วเลข9อ่ะ
อาร์ตี้ไง
เอาเลข7ของใครอ่ะ
อาร์ตี้ไง
ทำไมได้เลือกเกินอ่ะ
2379ของอาร์ตี้อ่ะ
2 3 7 9อ่ะแล้วเนี่ย6เหรอแสดงว่า5นี่ไม่ใช่5ไม่ใช่ของอาร์ตี้
มันไปหมดแล้วเนี่ยลองว่า
เลข5ที่เหลือ เลข5ไม่มีใครเลือกเลข5ก็คือนี่เลยผงโอวัลติน
ผมเลือกแล้วแต่ โอ้
ทำใจยอมรับนะคะไหนๆเราก็ได้ซอสมันมาแล้วเนาะ
อ๋อแล้วผมจะทำยังไงกับซอสกับมะเขือเทศ
เอามาจิ้มกันใช่ไหมความเป็นความคิดที่ดีงั้นก็เอาไป
อย่าง
อ้าวนี่ของหนูเหรอ
ไม่ใช่
เอ๊ะอย่างน้อยก็ได้อันดีนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเราไปเอานมออกมาจากตู้เย็นกันดีกว่า
เย้
มาแล้วบิงซูของเราอันนี้มาไปบี้มาแล้วก็ใส่ถ้วยมาให้แล้ว
ก็ให้อร่อยก็ให้อร่อย
ถึงเวลาตกแต่งท็อปปิ้งแสนโปรดของเราแล้วค่ะ
ค่ะ เย้ เดี๋ยวในฐานะที่พี่เป็นพี่สาวสวยๆและใจดีของน้องอาร์ตี้อ่ะหนูเห็นว่าน้องอ่ะเลือกได้แต่ของที่ไม่ชอบหนูก็เลยสงสารน้องออกมา หนูให้น้องแลกกับหนูอันหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วที่เราเองว่าจะเรียกอะไร
โอ้ยหนูก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ
โอ้
นี่ตามนี่ไป
ยขอบคุณค่ะอาร์ตี้เอาอะไรไปดี
ที่เอานี่มะเขือเทศดิ
อาร์ตี้เอามะเขือเทศนะ
โอเคเราเริ่มตกแต่งกันเลยนะ
มือสั่นค่ะทุกคนมือสั่นค่ะ
มันมีอะไรไปดู
ดูน่ากลัวดูสยองขวัญมากเลย ทุกคนจะต้องกินบิงซูทั้งหมด4คำ1คำกับซอสมะเขือเทศเป็นไงคะ
ก็ได้
พี่เตยกินกับอะไรนี้คิดแคทโอ้โหชิวๆ
คิดแค่ก่อนค่ะ
ท็อปปิ้งที่2กินกับอะไรดีคะ คำที่3ของน้องที่คืออะไรนะ น้ำปลาหวา
ผมไม่ได้จะพูดแบบนั้นนะผม
นใช่ไหม น้ำปลาหวานอ่ะ เร็วอันนี้คือน้ำปลาหวานนะคะ1 2 3ทั้งคำนะคะถ้าไม่งั้นมาตักเพิ่มนะคะ
เย้ เอาพี่อินเตอร์อะไรอันที่สาม
ต่อไปมะขามก็ได้
อ่ะครั้งแรกในชีวิต
เราอาจจะค้นพบเมนูใหม่ของโลกใบนี้
เมนูใหม่เลย
นั่นก็คือบิงซูมะขามเปียก อีกคำของพี่อินเตอร์กับอะไรคะใส่เข้าไปบนช้อนเลยค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายแสนดี
เหรอ
ไม่ใช่น้องชายแสนดี
เอากินให้พี่เนาะ
ไม่ใช่ผมแค่จะเอาซอสมะเขือเทศให้ ละเล่น
หนูทำใจไม่ได้จริงอะขอช่วยตะเกียบมาเถอะ โอเค 1 2 3
1 2 3
เย้
อยากลองไหม
สำเร็จแล้วทั้งสองคน
ไหนเรามาสรุปรสชาติของเราหน่อยวันนี้บิงซู
นี่เติม
โอริโออร่อยไหมกินกับโอริโออร่อยซอสมะเขือเทศเป็นไงคะเวลาอยู่ในบิงซูเป็นไงคะ
ก็หวานหวาน
ป๊อกกี้
หวานหวาน
ก็ทุกอย่างหวานหมดเลย และที่สำคัญน้ำปลาหวานก็หวาน
ไม่หวานครั้งแรกที่กินน้ำปลาหวานและก็ครั้งแรกที่ไม่ชอบน้ำปลาหวาน
สตรอเบอรี่แล้วก็มะขามอะเวลามากินกับบิงซูอะมันจะรสชาติดีแล้วเหลือมะเขือเทศที่อดทนกินไปแบบไม่อร่อยคือแค่ที่หนูเลือกมา
ห้า
อร่อยอยู่อย่างเดียวค่ะ
แต่มะขามเปียกกับบิงซูเป็นไงมะขามเปียก
<laughs> นึกว่ามันจะเข้านะ เปรี้ยวมะขามเปียกก็เปรี้ยว
มันเปรี้ยวอยู่แล้วเดี๋ยวคืนนี้นอนหน้าห้องน้ำเลยนะเพราะว่าดูจากท็อปปิ้งที่ใส่แล้วน่าจะเข้าห้องน้ำกันหลายรอบอยู่ต้องไปแล้วคลิปนี้เดี๋ยวคราวหน้าจะมีกล่องปริศนาส่งมาให้อีก
แค่ EP แรกหนูก็ขนลุกขนพองจะตายแล้วเนี่ย EP ที่2จะเป็นอะไรอีกอ่ะ
EP 2ต้องรอดูถ้าใครอยากรู้เป็นอะไรแล้วต้องทำอะไรอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกังด้วยนะคะ
กล่องนี้มีอะไรจะมี
แล้วกล่องนี้มีอะไร
กล่องนี้มีแต่ความขนลุกขนพองค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นไงก็ทั้งน่ากลัวแล้วก็ทั้งอร่อยนะคะ ทั้งขนลุกแล้วก็น่าอร่อยนะคะก็บ๊ายบายวันนี้
ขอให้ท่านผู้ชมคิดว่าสนุกก็ได้ครับ
โอเคค่ะโอเคครับเพื่อน
ก็น่าจะสนุกอยู่นะครับ
จะกินต่อไหมนี่
มะเขือเทศ